ซื้อสลากธกสชุดหยกจักรพรรดิ 800,000 บาท การันตีผลตอบแทนรวม 22,400 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันได้เลยว่าถูกรางวัลไหนบ้างหรือนะครับได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสลากออมทรัพย์ธกสชุดหยกจักรพรรดินะครับผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับกลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับการรับฝากหน่วยละ 10,000 บาทเปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลนะครับรับฝากเฉพาะเลขเดี่ยวเท่านั้นฝากผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2568 เป็นต้นไปก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับและเคาน์เตอร์ธนาคารฝากได้ตั้งแต่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปนะครับอายุการรับฝาก 2 ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่ฝากนะครับดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายดอกเบี้ยผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับ 2 ปีจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 280 บาทก็คือคุณฝาก 10,000 บาทฝาก 1 หน่วยก็ได้ไปแล้ว 280 บาทเมื่อครบกำหนดนะครับคิดเป็นอัตราร้อยละ 1.4 ต่อปีนะครับทางธนาคารธกส.จะโอนเงินต้นเงินและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าโดยอัตโนมัติแล้วก็ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดนะครับจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยผู้ฝากไม่ครบ 3 เดือนนะครับธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก 200 บาทต่อหน่วยถอนคืนได้ 9,800 บาทต่อหน่วยนะครับซื้อสลากออมทรัพย์ชุดหยกจักรพรรดิ 800,000 บาทจะรับ80 หน่วยนะครับ80 หน่วยนั้นแม้จะไม่ได้การันตีนะครับว่าถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวแต่ละก็คุณก็ไปลุ้นเอานะบางคนอาจจะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะครับไม่แน่นะแต่นะครับสิ่งที่การันตีคือครบกำหนดจะได้รับนะครับดอกเบี้ยหน่วยละ 280 บาทแน่นอน 100% นะครับ280 บาทคูณ 80 หน่วยก็ 22,400 บาทนั่นเองครบกำหนดนะครับขาย 10,000 คูณ 80 หน่วยเท่ากับ 800,000 บาทบวกดอกเบี้ย 22,400 บาทเป็น 822,400 บาทรับไปเลยก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้สลากตัวนี้นะครับยังเปิดให้ซื้ออยู่นะครับอย่างน้อยๆการออมในรูปแบบสลากเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลแล้วก็ได้อัตราดอกเบี้ยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ